จังหวัดมหาสารคาม ได้อนุมัติโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จังหวัดมหาสารคาม โครงการยกระดับการออกแบบดีไซน์ผ้าทอสู่แฟชั่น และตลาดสมัยใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่า กิจกรรมหลัก พัฒนาศักยภาพการออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือสู่แฟชั่น และตลาดสมัยใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่า งบประมาณรวมทั้งสิ้น 654,750 บาท ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมฝึกอบรมเพิ่มทักษะการตัดเย็บเสื้อผ้า และการออกแบบเสื้อผ้า ดำเนินการระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคม 2568 ณ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมือง และนฤมิตศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 22 คน กิจกรรมฝึกอบรมการตกแต่งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบบร่วมสมัย ดำเนินการระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องประชุม 106 ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 32 คน กิจกรรมฝึกอบรมเพิ่มทักษะการมัดหมี่สู่ผ้าทอมือแบบร่วมสมัย รุ่นที่ 1 ดำเนินการระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน 2568 ณ กลุ่มทอผ้าบ้านเครือวัน หมู่ที่ 18 ตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายและผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 30 คน รุ่นที่ 2 ดำเนินการระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 กันยายน 2568 ณ กลุ่มทอผ้าไหมไม้มงคลบ้านโคกล่าม หมู่ที่ 10 ตำบลหนองบัว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 30 คน มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 34 คน กิจกรรมฝึกอบรมเพิ่มทักษะการย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติ สู่ผ้าทอมือแบบร่วมสมัย กำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ 26 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม 2568 จำนวน 4 รุ่น รุ่นละ 30 คน รวม 120 คน กิจกรรมการฝึกอบรมตามโครงการยกระดับการออกแบบดีไซน์ผ้าทอสู่แฟชั่น และตลาดสมัยใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่า มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการออกแบบและการตัดเย็บ พัฒนานักออกแบบแฟชั่นเครื่องแต่งกายจากผ้าทอมือ พัฒนาทักษะการมัดหมี่เพื่อยกระดับอัตลักษณ์ชุมชนจังหวัดมหาสารคาม และพัฒนาทักษะการย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติ ให้แก่กลุ่มผู้เลี้ยงไหม กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป กลุ่มสัมมาชีพ ช่างทอ ช่างตัดเย็บ เยาวชนรุ่นใหม่ และประชาชนในจังหวัดมหาสารคาม อันจะนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้เพิ่ม ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามต่อไป